เธอคนนี้นะคะก็เป็นนางเอกขวัญใจของคนทั่วทั้งเอเชียเลยก็ว่าได้ค่ะสำหรับนางเอกซุปตาร์แถวหน้าของวงการบันเทิงจีนอย่างจ้าวลู่ซือนะคะ และล่าสุดนะคะก็มีทวิตเตอร์ได้ออกมาแชร์เรื่องราวขณะที่จ้าวลู่ซือกำลังยืนคุยอยู่กับแฟนคลับ และมีแฟนคลับคนหนึ่งนะคะ ได้พูดขึ้นว่า ลู่ซือคุณไม่อ้วนเลย คุณผอมเกินไป และสวยเกินไป มีความมั่นใจ เมื่อได้ยินแบบนั้นนะคะ แล้วจ้าวลู่ซือก็กั้นน้ำตาไว้ไม่อยู่ ถึงกับร้องไห้ทันทีค่ะ ด้วยที่ผ่านมานะคะ ลู่ซือถูกชาวเน็ตวิจารณ์เรื่องรูปร่างอยู่บ่อยครั้งค่ะ ว่าอ้วนบ้างทำให้เธอมีวินัยในการลดน้ำหนักตัวเองอย่างมาก แต่ลู่ซือนะคะ ก็ไม่ใช่คนอ้วนเลยค่ะ เพียงเพราะว่าเธอมีแก้มและก็มีใบหน้าที่เป็นธรรมชาตินั่นเองค่ะ